ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา 2564 ชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 ครูประจำชั้น นางสาวณัฐพร ดวงพิลา จบการศึกษา จากคณะครุศาสตร์ วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จำนวนนักเรียนทั้งหมด 18 คน จำแนกเป็นนักเรียนชาย 10 คน นักเรียนหญิง 8 คน การพิจารณาองค์ประกอบห้องเรียนคุณภาพ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินด้านกายภาพ ห้องเรียนปฐมวัย มีความสะอาด มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทได้สะดวก มีการตกแต่งห้องเรียนที่ปราณีตสวยงาม มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนของเด็กปฐมวัย มีตู้ ชั้นเก็บเอกสารครู มีชั้นเก็บที่นอน เก็บกระเป๋านักเรียน มีกล่องเก็บผลงานนักเรียน มีมุมแสดงผลงานนักเรียน มีที่แขวนแปรงสีฟัน แก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้า มีชั้นวางรองเท้า มีอ่างล้างหน้า อ่างล้างมือ มีห้องน้ำสำหรับเด็กนักเรียน มีป้ายสัญลักษณ์ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีข้อตกลงของห้องเรียน มีสถิตินักเรียน มีบอร์ด ให้ความรู้ต่างๆที่เหมาะสมกับวัยของเด็ก มีมุมประสบการณ์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็ก ได้แก่ มุมหนังสือ มุมศิลปะ มุมบล็อก มุมบทบาทสมมุติ มุมวิทยาศาสตร์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกได้แก่ โทรทัศน์ โปรเจคเตอร์ ลำโพง ไมโครโฟน มีสนามเด็กเล่นที่ปลอดภัย และเป็นสัดส่วน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินด้านคุณภาพครู จากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand โดยให้ผู้ปกครองมารับใบงานในทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ และครูมีคลิปวิดีโอการสอนส่งให้ผู้ปกครองผ่านไลน์ เฟซบุ๊ก ครูมีทะเบียนการบันทึกข้อมูลสุขภาพ มีสมุดรายงานประจำตัวของเด็กปฐมวัย เอกสารธุรการชั้นเรียน เอกสารด้านการค้นคว้าเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กปฐมวัย มีการรายงานข้อมูลสารสนเทศ และบันทึกครบถ้วนเป็นปัจจุบัน มีการบันทึกข้อมูลเป็นรายบุคคล มีการวิเคราะห์ผู้เรียน มีบันทึกการเยี่ยมบ้าน มีนวัตกรรมทางการศึกษา เทคนิคและสื่อการสอนที่หลากหลาย มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Project Approach มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนอยู่เสมอ มีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ มีการประเมินผลการจัดประสบการณ์ที่หลากหลาย ครูมีการบันทึกผลการจัดประสบการณ์เรียนรู้ทุกสัปดาห์ และมีการปรับปรุงการจัดประสบการณ์ให้ดียิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ 3 การประเมินด้านคุณภาพเด็กปฐมวัย ในปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา การประเมินพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา มีผลการประเมินพัฒนาการ คิดเป็น100%มีระเบียบวินัย เช่น การเข้าแถวหน้าเสาธง มีการแต่งกายสุภาพ สะอาด และถูกต้องตามระเบียบทางโรงเรียน ปฏิบัติตามข้อตกลงห้องเรียน เก็บของเข้าที่ได้เป็นระเบียบ รักในความสะอาด เช่น การล้างถาดอาหาร การล้างมือก่อน และหลังรับประทานอาหาร เด็กมีความสนใจกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะกิจกรรมที่ตนเองสนใจ มีนิสัยรักการอ่าน เช่น การอ่านหนังสือนิทานให้เพื่อนฟัง มีมารยาท อ่อนน้อม ยิ้ม ไหว้ เหมาะสมกับอายุธรรมชาติ ไม่ทำลายต้นไม้ ไม่ทิ้งขยะ รักษาความสะอาด ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย การเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีต่างๆของท้องถิ่นและวันสำคัญ เด็กใช้สื่อการเรียนรู้ของเล่นที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนได้อย่างถูกวิธี รู้จักการระมัดระวัง เด็กและครูร่วมกันผลิตสื่อการเรียนและของเล่นโดยใช้ประสบการณ์เดิมของเด็กสร้างสรรค์ผลงาน ผ่านจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เด็กมีความภูมิใจในบ้านเกิดและชุมชนของตนเอง เช่น การแต่งกาย การเรียนรู้อาชีพในท้องถิ่น รู้จักประหยัดอดออม มีการออมเงิน การลงมือทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานฝีมือหนู เพื่อฝึกทักษะอาชีพ ให้รู้จักปฏิบัติตามสถานการณ์ต่างๆ เช่น การล้างมือ การวัดอุณหภูมิ การใส่หน้ากากอนามัย รักและชื่นชอบการทำงานกลุ่ม มีน้ำใจช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นอยู่เสมอ เด็กสามารถปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามได้ มีความร่าเริงแจ่มใส มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น กล้าพูด กล้าแสดงออกและมีความมั่นใจในตนเอง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันผู้อื่นอยู่เสมอ เด็กรู้จักทิ้งขยะให้ถูกที่ เป็นจิตอาสาตัวน้อยช่วยครูและเพื่อนอีกด้วย โรงเรียนบ้านดอนเย็นใต้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่มาเยี่ยมชมและให้กำลังใจ ขอขอบพระคุณค่ะ